มิโครา support ใหม่เผ่าสัตว์เก่งจริงหรือไม่สายฟรีสุ่มหรือข้ามกันดี คลิปนี้มีคำตอบ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้ววันนี้นะครับ ตู้ Pick Up ตัวใหม่ก็อัปเดตเข้ามากันแล้วนะครับ ผมสำหรับตัวละครมิโคล่า support เผ่าสัตว์ที่หลายๆคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเรามาดูกันว่าสายฟรีอย่างเราเนี่ยควรสุ่มหรือควรข้ามตู้น้องกันดี ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับสำหรับตู้น้อง ผมมองว่าสำหรับสายฟรีครับควรข้ามน้องไปก่อน ถามว่าทำไมเราต้องควรข้ามน้องไปก่อนครับถ้าจะให้เปรียบเทียบระหว่างน้องกับตัวละครที่เป็นลิลลี่เมย์นะครับช่วงเริ่มต้นครับหลักๆแล้วอ่ะเราควรจะมีในส่วนของตัว ดี พี เอส หลักไปก่อนเนาะให้ทำการสุ่มลิลลี่เมย์จนกว่าคุณจะทำการปลดอาวุธหลักของตัวละครน้อง เพราะว่าลิลลี่เมย์ครับต่างได้รับความนิยมนะครับในการตีบอสมากๆ แล้วก็คอนเทนต์บางคอนเทนต์เนี่ยที่ยังได้เอาน้องไปใช้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พี วี พี หรือว่า พี วี อี บางด่านนะครับสำหรับตัวละครลิลลี่เมย์เนี่ยอย่างน้อยอ่ะเริ่มต้นมาคือน้องเก่งเลยเว้ยทุกคน และถ้าปลดอาวุธหลักได้คือน้องจะเก่งแบบ โอ พี มากๆ ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวละครมิโคล่าที่เป็น support นะครับตัวน้องในการได้มาในรอบแรกครับจะอยู่ในระดับ rank A ค่อนไปทาง S เล็กน้อยนะครับและความสามารถในการ support buff heal เนี่ยยังไม่ได้เฉิดฉายขนาดนั้น และทีมที่จะเอามาเล่นกับน้องเนี่ยยังไม่มีทีมที่สามารถตอบโจทย์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้เทียบจริงๆครับตัวน้องเนี่ยจะเก่งเป็นพิเศษก็ต่อเมื่อคุณทำการปลดอาวุธประจำตัวของตัวละครน้องนะครับ buff ต่างๆความสามารถต่างๆ มันก็จะเพิ่มเติมแบบ โอ พี มากๆ เอาง่ายๆครับถ้าจะให้เปรียบเทียบน้องมิโคล่ากับตัวละครที่เป็น support อีกตัวหนึ่งที่เรานิยมใช้ครับสำหรับสโมกี้ต้องเข้าใจก่อนว่าในการ heal อะ area การ heal ของตัวละครมิโคล่ากับสโมกี้อะสโมกี้จะค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าสโมกี้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะ support อยู่แนวหลังเมื่อเปรียบเทียบกับตัวละครมิโคล่าที่จะวิ่งตามแทงไปเว้ยวิ่งตามแทงถ้าแทงแตกตัวน้องตายตามแน่นอนนะฮะแต่ถ้าเราปลดอาวุธประจำตัวได้นะครับน้องจะเก่งมีทีมที่ support น้องจริงๆแทงยืนได้นานตัวน้องจะเป็นตัวละคร support ที่ดีมาอีก step หนึ่งแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับสายฟรีนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองแล้วก็กว่าจะต้องสุ่มให้น้องได้ในส่วนของปลดอาวุธหลักเนี่ยสู้เอาไปสุ่มในตัวละคร damage ที่จะมีอัปเดตในตู้ถัดๆไปน่าจะดีกว่าเนาะหรือถ้าเพื่อนๆอยากได้มาเล่นจริงครับเพื่อนๆอาจจะรอในส่วนของร้านค้าในการรีก็ได้นะในส่วนของศูนย์การค้าครับก็ใกล้จะรีเดือนแล้วนะก็อีกประมาณไม่กี่วันนะครับประมาณเก้าวันนะโดยประมาณนี่ประมาณเก้าวันก็จะทำการรีร้านค้าเรารอในตอนนั้นก็ได้ครับถ้ามันรีร้านค้าเสร็จแล้วเราก็มาดูทีว่าในส่วนของร้านค้าอารีนาเนี่ยมีตัวละครน้องโผล่มาหรือเปล่าถ้ามีตัวละครน้องโผล่มาเพื่อนๆลองแลกมาดูก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆยังไม่แน่ใจ ก็สามารถรอดูสตรีมเมอร์หลายท่านนะครับที่เขาสุ่มมาแล้วนะครับมารีวิวมาปั้นให้ดูว่าเออเนี่ยสำหรับเริ่มต้นกับตอนที่เป็นปลดอาวุธแล้วเนี่ยน้องเก่งมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวรอรีวิวในส่วนนั้นเพื่อประกอบการตัดสินใจในอนาคตก็ได้ครับแต่ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของความสามารถของน้องหน่อยละกันครับสำหรับตัวละครมิโคล่านะครับก็คือจะมีในส่วนของ หก skill หลักๆที่เรารู้จักกันดีเนาะแล้วก็เวลาได้น้องมาครับเราจะปลดแค่สาม skill เริ่มต้นสำหรับในส่วนของท่าไม้ตายครับน้องจะสร้างทรงกลมกล้าหาญสองช่องครับไอ้ซึ่งเนี้ยมันจะเพิ่มความไว สี่สิบเปอร์เซ็นต์และ def นะครับระยะไกลเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย ในขณะเดียวกันครับตัวเธอก็จะได้ความว่องไวเพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วย def ระยะไกลเพิ่มขึ้น สิบ เมื่อมิโคล่านะครับสร้าง damage นะครับรวมเท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับผมแล้วก็จะทำการฟื้นคืน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี ให้กับพันธมิตรทั้งหมดในระยะทรงกลมนะครับก็คือมันจะมีอาณาเขตของเขาที่เขาจะใช้ในส่วนของ skill นี้เนาะส่วนทั่วสนามนะครับไอ้ skill นี้นะครับดวลวิรกรรมนะครับมิโคล่านะครับจะสร้างสังเวียนอันทรงเกียรติซึ่งขยายไปทั่วสนามนะครับเมื่อเริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดฝั่งที่มี unit มากกว่าภายในสังเวียนนะครับจะได้รับสิทธิ์ควบคุมในควบคุมสังเวียนและจะคงความได้เปรียบเป็นระยะเวลาสามวินาทีครับก็คือมิโคล่าจะฟื้นคืน เอส พี ของพันธมิตรทั้งหมดขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีและเพิ่ม Attack ของพันธมิตรขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อฝั่งของเธอควบคุมสังเวียนทรงเกียรตินะครับก็คือเอาง่ายๆฮะก็คือฝั่งเราถ้าได้เปรียบในสังเวียนที่มิโคล่าสร้างขึ้นเราจะได้ buff นะครับเพิ่มเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Attack สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ได้สังเวียนนะครับก็จะไม่ได้รับใน passive ตรงนี้เนาะส่วน skill นี้นะครับคือมิโคล่านะครับจะทำการสั่นกระดิ่งของเธอครับฟื้นคืน หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอส พี และเพิ่ม def กายภาพ def เวทนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเธอเองพันธมิตรที่อ่อนแอที่สุดสองตัวเป็นระยะเวลาห้าวินาทีก็เอาง่ายครับตัวน้องคือถ้าไปเล่นในแนวหน้านะจะค่อนข้างได้เปรียบแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวที่เราเล่นในช่วงนี้ครับก็จะเป็นตัวละครแนวหลังมากกว่านะในช่วงแรกก็เลยอาจจะมองว่าตัวละครที่จะ support กับน้องหรือว่าเอาไม่ได้กับน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะยากและในกรณีที่เราปลดตำนานได้นะครับก็คือจะเพิ่ม Attack เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ระหว่างต่อสู้เนี่ยจะได้รับ Attack อีก หกเปอร์เซ็นต์ พิเศษนะครับในกรณีที่เราสามารถควบคุมสังเวียนได้ปลดระดับเทพนิยายนะครับอันนี้ก็จะเสริมความกล้าหาญนะครับของทรงกลมนะครับของมิโคล่านะครับแล้วก็จะมอบโทสะให้กับฮีโร่ทั้งหมดนะครับยกเว้นตัวเธอเองภายในระยะและก็สร้าง damage นะครับเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของเธอต่อวินาทีกับศัตรูที่อยู่ติดกับพันธมิตรเหล่านี้นะครับแล้วก็ทำการเสริมพลังจาก reset เมื่อทรงกลมกล้าหาญหายไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นความสามารถในกรณีที่เราปลดเทพนิยายได้นะครับแล้วก็ถ้าปลดอาวุธประจำตัวได้น้องก็จะเก่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับเลิศเลอที่เราก็ค่อยว่ากันในอนาคตละกันเอาจริงๆแล้วนะครับในมุมมองของผมนะครับตัวละครมิโคล่าเนี่ยช่วงแรกอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับสายฟรีเท่าไหร่นะแต่อาจจะรอไปสักพักก่อนครับรอที่มีหลายๆตัวละครเข้ามาแล้วก็รอในส่วนของการปั้นตัวละครน้องที่มันสุดกว่านี้หรือว่าปลดอาวุธประจำตัวได้มันจะ โอ พี มากกว่านี้นะครับสำหรับตัวละครมิโคล่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะส่วนใครที่อยากจะสุ่มหรือว่าลองสุ่มมาแล้วนะครับแล้วอยากให้ผมเอา ไอ ดี มารีวิวนะครับก็สามารถติดต่อมาทางแฟนเพจได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ลองระบบต่างๆในกรณีที่แบบว่าสุ่มสุดๆแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองแล้วก็ในตอนนี้ครับแนะนำว่าสุ่มในส่วนของตัวละครลิลี่เมย์ให้ปลดอาวุธประจำตัวแล้วก็ดองรอไว้ก่อนนะครับเพชรเก็บไว้อย่าเพิ่งรีบสุ่มนะครับผมอ่า เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความคิดเห็นของผมนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มในส่วนของสรรหาฮีโร่ทั้งหมดนะครับสรรหามหากาพย์แล้วก็สถานีดูดาวที่ผมสุ่มไปแล้วนะครับ และก็ยังไม่ออกเลยทั้งสองตู้นี้ผมจะมาทำการสุ่มนะครับ ผมดองตั๋วในส่วนของสรรหามหากาพย์เนี่ยสามสิบสามใบ แล้วก็สรรหาฮีโร่ทั้งหมดครับอยู่ที่ สี่สิบแปด ใบนะครับ ก็ใกล้จะการันตีแหละ เอาจริงผมก็เตรียมพร้อมไว้เผื่อการันตีโดยเฉพาะเลย วันนี้เราจะต้องเติบโตอย่างน้อยก็ต้องได้ตัวละครซ้ำๆสักตัวถึงสองตัวเถอะนะ ขอร้องสำหรับปรารถนาที่ผมเลือกไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราได้ใช้งานทั้งหมดเลยนะครับ ก็หวังว่าจะออกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างน้อยก็เอาตัวเขาเนี่ยขึ้นในส่วนของระดับตำนานให้ได้ ส่วนสรรหามหากาพย์ครับผมคัดไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกประมาณ ยี่สิบสาม ครั้งเนี่ยคือการการันตี ส่วนใหญ่แล้วผมจะเตรียมพร้อมไว้กรณีเผื่อการันตีโดยเฉพาะแหละ เพราะส่วนใหญ่ผมโดนการันตีตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มในตู้นี้ก่อนละกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันใกล้จะการันตีละ ไปเลยครับ สิบ ครั้งแรกจะออกมาให้เราเลยหรือเปล่า หรือว่าจะโดนอย่างน้อยสองตัวปะโอ้โห ไม่พ้นการันตีจริงๆด้วยครับสำหรับ Zakkanis ของเราแล้วเนี่ยได้ตัวซ้ำนะครับ อย่างน้อยก็ได้ใช้งานนะ นี่นี่ได้ใช้นี่ได้ใช้หมดเลย ไปครับสุ่มกันต่อ อันนี้น่าจะยังไม่การันตีนะ จริงด้วยนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็นการการันตี ก็ถ้าไม่ออกสีทองก็ได้สีม่วงบ่อยๆแล้วกันครับ เพราะว่ามันใช้จำนวนที่เยอะมากในการเอามาปลดระดับที่สูงขึ้นนะฮะ รอบต่อไปก็จะเป็นการการันตีแล้วนะครับ สามครั้งคือการันตี จริงๆผมสุ่มทีละใบก็ได้ครับ แต่เราไหนๆก็สุ่มแล้ว ไปเลยครับ เผื่อมีโอกาสออกสองตัวนะ ยังไม่เคยสัมผัสความรู้สึกที่แบบว่าออกสองตัวในโรเดียวเลย อ่ะ ออกตัวเดียว มาดูว่าจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ skip ไปเลย ได้ไปในส่วนของอีกอไม่แย่นะ เอาไปเล่น พี วี พี เอาไปล้วงในส่วนของลิลลี่เมย์แนวหลัง ล้วงแนวหลังได้อยู่ มา เดี๋ยวเรามาสรรหาในส่วนของฮีโร่ทั้งหมดนะครับ หรือว่าตู้ถาวรนั่นเอง ห้าสิบ ครั้งคือการันตี ถ้าไม่พอผมอาจจะซื้อตั๋วเพิ่มอีกสักสองใบแล้วกัน เตรียมไว้ก็เพราะว่ายังไงสุดท้ายแล้วตัวเองเนี่ยโดนการันตีแน่ๆ เขาเรียกว่าการสุ่มแบบไม่คาดหวังไว้แชท นี่ดูดิ ม่วง ม่วงเชียว ถามจริง จะโดนการันตีทุกรอบเลยเหรอ เฮ้ย ว้า รอบนี้มาไว ขอบคุณครับ ขอซ้ำ ขอซ้ำ ตัวที่ผมได้ก็คือ Smokey นะครับผม เอ้ย ไม่แย่ ตัวนี้เราได้ใช้นะครับ โอ้โห พอสุ่มได้ปุ๊บเพชรแดงมาทันทีเลยเชียว โอ้โห แต่เราเป็นสายฟรีครับ ไม่เติมแน่นอน ไปครับ รอบนี้ มาเลยไหม อีกสักตัวสองตัว อย่างน้อยขอสักสองตัว เฮ้ย มาว่ะทุกคน เฮ้ย ความรู้สึกที่แบบว่าตัวละครออกก่อนการันตีนั่นเป็นอย่างนี้นี่เอง รอบนี้ได้เป็นอีกอร์นะครับ มาบ่อยเชียว ก็บ่อยก็ดีนะ อีกตัวหนึ่งผมก็ได้ เลื่อนเป็นระดับที่สูงขึ้น จริงๆขอทอรานหน่อยละกัน หรือไม่ก็เอรอน เอรอนนี่คืออยากได้มาก ไปครับ เราเหลืออีกประมาณ สิบแปด ใบนะครับ จะให้เราต่อเนื่องไหม ตอนนี้เราถือว่ากำไรแล้วนะครับ ก็คือได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะไม่ซ้ำ อ่า นี่ก็การันตีไป โอ้ยเดี๋ยวยังยัง ผมกดข้ามแอนิเมชันไปแล้วว่ะทุกคน ถ้าสุ่มอีกสิบครั้งนี่น่าจะข้ามแอนิเมชันเลยนะ อ่ะ สุ่มเลย โอ้ยยังไม่ข้ามยังไม่ข้าม โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ ถือว่าได้กำไรอยู่นะ ก็ถือได้แบบก่อนการันตีสองตัวนะครับ โอ้โห เดเมียน โอเคไม่แย่ ก็ เติบโตเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่ตัวละครที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เป็นตัวในส่วนของอีกอร์ไว้ พี วี พี ได้ ไตดานอาจจะได้ใช้อยู่นะครับ จริงๆก็อยากได้ตัวละครทอรานเนาะ ส่วนตัวละครสโมกี้ผมขาดอีกแค่หนึ่งตัวครับ ผมก็จะเลื่อนระดับของเขาไปนะครับ ไปในส่วนของตำนานบวกนะฮะ ก็จะเพิ่ม buff มากขึ้น อันนี้เราก็ทำการเลื่อนขั้นไปได้เลย อ่า เป็นระดับมหากาพย์ พี วี พี สนุกนะครับตัวนี้ แล้วก็ยกระดับต่อได้ ถ้าผมจะยกต่อเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกระดับ rank A rank A ได้ใช้อยู่นะครับ บางตัวละครเนี่ยมีบทบาทมากๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วย ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ